ณโรงเรียนราฟเฟลส์ประเทศสิงคโปร์ นักเรียนไทย 20 คนได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ไปศึกษาภาษาอังกฤษที่นั่น อันแสดงถึงแนวพระราชดำริด้านการศึกษาที่กว้างไกลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะมีพระชนมพรรษาเพียง 18 พรรษา ในเมืองเราเวลานี้ไม่ขัดสนอันใดยิ่งกว่าคน การเจริญอันใดจะเป็นไปไม่ได้เร็วก็เพราะเรื่องคนอย่างเดียว พระราชปรารภอันบ่งบอกถึงแรงบันดาลพระราชหฤทัยให้ทรงเร่งสร้างชาวสยามที่มีการศึกษามาช่วยพัฒนาประเทศ ทรงเริ่มต้นปลูกฝังการศึกษาให้บรรดาเจ้านายและบุตรหลานขุนนาง โดยโปรดให้ตั้งโรงเรียนหลวงสอนภาษาไทยในพระบรมมหาราชวัง ประกอบกับทรงเห็นถึงความสำคัญของภาษาอังกฤษเป็นอย่างมาก จึงมีพระราชดำริให้ตั้งโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษขึ้น ซึ่งภายหลังมีนักเรียนที่เป็นกำลังสำคัญในการบริหารบ้านเมือง ดังเช่นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการ และสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ หลังจากนั้น เพื่อเร่งจัดหาผู้มีความรู้สำหรับทำราชการ โปรดให้จัดตั้งโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ซึ่งภายหลังปรับเปลี่ยนมาเป็นโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยในปัจจุบัน ในเวลาเดียวกันทรงห่วงใยการศึกษาของราษฎร โปรดให้ตั้งโรงเรียนหลวงสำหรับราษฎรแห่งแรกที่วัดมหันนภาราม และขยายไปตามพระอารามต่างๆทั้งในพระนครและภูมิภาค โดยมีสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงเป็นกำลังสำคัญ โปรดให้จัดตั้งกระทรวงธรรมการขึ้นทำหน้าที่จัดการศึกษาของชาติโดยตรง มีการจัดระบบสอบไล่การผลิตตำราเรียนและการจ่ายเงินเดือนให้แก่ครูที่เป็นพระและฆราวาส หลังการปฏิรูปการปกครองในปี 2435 ทรงวางแนวทางให้จัดตั้งโรงเรียนสอนวิชาชีพเพื่อสร้างข้าราชการสำหรับความต้องการของแต่ละกระทรวง ดังเช่นโรงเรียนนายร้อย โรงเรียนนายเรือ และโรงเรียนฝึกหัดข้าราชการพลเรือน ซึ่งต่อมาคือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้านวิชาการต่างประเทศ มีพระราชดำริว่าการอาศัยจ้างชาวต่างประเทศให้ช่วยทำงานและเป็นที่ปรึกษาตลอดไปนั้นไม่สมควร จึงทรงส่งพระราชโอรสเจ้านายและนักเรียนที่เรียนดีไปศึกษาวิชาการแขนงต่างๆในต่างประเทศด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และทุนเล่าเรียนหลวงหรือ King's Scholarship ด้วยความใส่พระราชหฤทัยยิ่ง ทรงมองเห็นจุดอ่อนของการส่งเสริมการศึกษาด้านวิชาการเพียงอย่างเดียว จึงมีพระราชหัตถเลขาถึงสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสว่า คนที่ไม่มีธรรมเป็นเครื่องดำเนินตาม คงจะหันหาทางทุจริตโดยมาก ถ้ารู้น้อยก็โกงไม่ใคร่คล่อง หรือโกงไม่สนิท ถ้ารู้มากก็โกงคล่องขึ้น และโกงพิสดารมากขึ้น การที่หัดให้รู้อ่านอักขระวิธีไม่เป็นเครื่องฝึกหัดให้คนดีแลคนชั่ว และได้ทูลขอให้แต่งแบบเรียนสอนจริยศึกษาชื่อเบญจศีลเบญจธรรมสำหรับใช้ในโรงเรียนด้วย ตลอดรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมุ่งมั่นบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในการสร้างคน นับเป็นมรดกแห่งรากฐานการศึกษาของชาติที่ได้พระราชทานไว้ ดังความส่วนหนึ่งในพระราชหฤทัยที่ว่า เจ้านายราชตระกูลตั้งแต่ลูกฉันเป็นต้นลงไป ตลอดจนถึงราษฎร จะให้มีโอกาสเล่าเรียนได้เสมอกัน ไม่ว่าเจ้าว่าขุนนางว่าไพร่ เพราะฉะนั้นจึงขอบอกว่าการเล่าเรียนในบ้านเมืองเหล่านี้ จะเป็นข้อสำคัญที่หนึ่ง ซึ่งฉันอุตส่าห์จัดขึ้นให้เจริญจนได้